สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ซี เค ช่วยกดไลค์กดซับแล้วไปฟังกันเลย
บทที่สองร้อยยี่สิบสี่สัตว์แผ่นลวงคน แม้จะเป็นทวีปปักษาสวรรค์ทักษิณแต่ในตลาดมืดก็มีทั้งมังกรสอนพิปปนกันต่อให้เจ็ดเนตรโลหิตจะเป็นขั้วอำนาจระดับสูงของทวีปปักษาสวรรค์ทักษิณก็ตามแต่ก็ยังคงมีความชั่วร้ายอีกมากมายซ่อนอยู่ตามเงามืด บวกกับนิสัยของสวีชิงที่ระมัดระวังมาตลอดเรื่องที่มาทำในตลาดมืดนี่ก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีนัก ดังนั้นเขาจึงไม่เพียงแต่ปลอมตัวอย่างรอบคอบกระทั่งกลิ่นอายก็ยังอำพรางไปด้วยเช่นกัน ส่วนนายกองในฐานะที่เขาเป็นผู้มากประสบการณ์จึงอำพรางได้ดียิ่งกว่าสวีชิงเสียอีกกระทั่งกลายเป็นชายชราหลังค่อมคนหนึ่งไปแล้วดูแล้วแม้จะป่วยกระเสาะกระแสะแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะมายั่วยุได้ง่ายๆเมื่อเทียบจุดนี้กับชายกลางคนผอมแห้งที่สวีชิงแปลมาแล้วยังดีกว่ามากนัก ดังนั้นหลังจากเดินออกจากค่ายกลส่งข้ามสวีชิงกวาดตามองนายกองเขารู้สึกว่าตนเองได้ความรู้มาส่วนหนึ่ง นายกองกระแอมไอเสียงแห้งหลังจากกวาดมองในเมืองหมันทมิฬแล้วก็เอ่ยขึ้นเสียงเรียบว่าที่นี่ไม่เลวเลยข้าเองก็มีของบางอย่างต้องจัดการที่นี่อีกเดี๋ยวเมื่อพวกเราเสร็จงานก็กลับมารวมตัวที่นี่แล้วกันนายกองเอ่ยขึ้นเดินจากแยกออกไปก่อนสายตากวาดมองกลุ่มเด็กที่กำลังจ้องมองเขาตาปริบๆจากนั้นจึงเลือกเด็กน้อยออกมาคนหนึ่ง เด็กน้อยคนนั้นตาเป็นประกายรีบวิ่งตามเข้ามา สวีชิงไม่ได้เลือกเขามีบรรพจารย์สำนักวัชระอยู่แล้ว บรรพจารย์สำนักวัชระดูคุ้นเคยกับตลาดมืดอย่างเห็นได้ชัด ดังนั้นสวีชิงจึงเดินไปด้วยสีหน้าไร้อารมณ์สายตามาดร้ายและสำรวจด้านหลังเหล่านั้นมารวมอยู่ที่ตัวเขาประปรายเมื่อสวีชิงเดินจากไปสายตาเหล่านั้นก็หายไปกว่าครึ่งแต่ยังมีอีกหลายสายตาที่ยังคงอยู่โดยตลอด แผนนายท่านล้ำเสียจริง ท่านคงรู้อยู่แล้วว่าพวกละโมบโลภมากในตลาดมืดนี้มีอยู่ไม่น้อย ดังนั้นจึงจงใจให้พวกเขาจับตาดูสินะเมื่อเป็นเช่นนี้พอขายของเสร็จพวกเรายังสามารถรับของอย่างอื่นมาอีกด้วย ข้าแนะนำให้นายท่านอีกเดี๋ยวเผยทรัพย์สมบัติออกมาเสียหน่อยเช่นนี้ขอแค่ควบคุมระดับไว้ให้ดีก็จะไม่ดึงพวกแก่นลมปราณเข้ามา แต่สามารถดึงดูดพวกขยะสร้างฐานเข้ามาได้ นายท่านเจ้าสุนัขป่าพวกนี้แต่ละตัวก็อวบอ้วนกันหมด บรรพจารย์สำนักวัชระเมื่อเห็นเป็นเช่นนี้ก็เอ่ยปากประจบสอพลอเขารู้สึกว่าช่วงนี้ตัวตนของตนเองช่างจืดจางเสียเหลือเกินด้านหนึ่งก็เพราะเจ้านายกองนั่นอยู่ข้างๆตลอดตนเองเผยตัวตนไม่ได้อีกด้านหนึ่งก็คือเจ้าเงาโง่นั่นช่วงนี้ก็ดูจะเชิดหน้าชูตาอย่างกำเริบเสิบสานเสียจริง สิ่งนี้ทำให้บรรพจารย์สำนักวัชระแวดระวังมากเขาตัดสินใจว่าจะทำให้ในใจจอมมารสวีมีบทบาทของตนเองมากขึ้นในตลาดมืดนี้จะให้ภาพจำว่าตนเองเป็นขยะกับจอมมารสวีไม่ได้ อือ สายตาสวีชิงมองไปยังร้านรวงและกลุ่มคนรอบๆที่นี่มีคนสัญจรจำนวนมหาศาลส่วนใหญ่ล้วนปิดบังตัวตนสวมชุดคลุมตัวโคร่งและยังใส่หน้ากากป้องกันไม่ให้คนอื่นตรวจสอบได้อีก และในระหว่างที่สังเกตสวีชิงก็ไม่ได้ฟังคำพูดของบรรพจารย์สำนักวัชระเลยเพียงตอบกลับด้วยเสียงเรียบประโยคเดียวเท่านั้น แต่การตอบกลับที่เรียบง่ายนี้กลับทำให้บรรพจารย์สำนักวัชระที่สัมผัสไวกว่าอะไรดีจิตใจสั่นสะเทือน ตอนที่จอมมารสวีพูดกับข้าแค่คำเดียวก่อนหน้านี้คือแสดงว่าไม่สบอารมณ์หรือว่าคำพูดของข้าเมื่อครู่มันผิดหรือหรือว่าจอมมารสวีไม่คิดจะขายออกไปง่ายๆกันหรือว่าจะไม่พอใจอะไรตัวข้าไม่ได้การละข้าจำเป็นต้องคิดหาวิธีเสียแล้วไม่เช่นนั้นถ้าเป็นเช่นนี้คงกลายเป็นลางร้ายที่จะเอาข้าไปเป็นเป้าล่อเสียแล้ว ความรู้สึกวิกฤตที่รุนแรงทำให้บรรพจารย์สำนักวัชรจิตวิญญาณสั่นสถานรีบร้อนเอ่ยว่า นายท่านช่วงนี้ข้าเองก็กำลังครุ่นคิดว่าถ้าหากพวกเราจะขายอาวุธเวทออกไปคงขายได้ไม่ถึงคุณค่าของมันเป็นแน่ข้ามีวิธีการดีๆอย่างหนึ่ง สวีชิงที่กำลังจะเดินเข้าไปในร้านอาวุธเวทแห่งหนึ่งที่มีผู้บำเพ็ญไม่เยอะมากพอได้ยินก็ลดความเร็วลงประหลาดใจเล็กน้อย พวกเราเป็นคนดีไม่ทำเรื่องลับๆล่อๆไม่ได้ใช้ของปลอมมาหลอกเป็นของจริงแต่ขายอาวุธเวทที่ดูแล้วเหมือนปกติทว่าอันที่จริงกระแทกแรงๆหน่อยก็จะแตกเสียหายแล้ว ข้าคิดแล้วว่านี่เป็นความพิเศษของพวกเราถึงอย่างไรคนที่นี่ก็ซับซ้อนมากจะความคิดแบบใดก็ล้วนมีอยู่ทั้งสิ้นคนมากมายไม่ได้ซื้อของให้ตนเองใช้แต่มีความคิดที่จะนำไปลวงผู้อื่นเช่นนั้นอาวุธเวทของพวกเราก็คือตัวเลือกแรกๆของพวกเขา ดังนั้นพวกเราจะไม่ไปที่ร้านแต่เราจะตั้งแผงบรรพจารย์สำนักวัชรเค้นสมองคิดหาวิธีอย่างเต็มที่รีบร้อนเอ่ยขึ้นเมื่อสวีชิงฟังจบก็ครุ่นคิดครู่หนึ่งรู้สึกว่าน่าจะได้ ยิ่งไปกว่านั้นสิ่งของจะแพงก็ด้วยความหายากสำหรับคนที่มีความต้องการพิเศษและบางทีอาจจะเป็นสิ่งของมหัศจรรย์ชิ้นหนึ่งก็ได้สวีชิงจึงเลือกคำแนะนำของบรรพจารย์สำนักวัชระออกจากสถานที่นี้ภายใต้การชี้แนะของเขาตรงไปยังถนนการค้าอิสระของเมืองหมันทมิน ที่นั่นผู้บำเพ็ญมีมากยิ่งกว่ามังกรสอนที่ปะปนกันและบรรพจารย์สำนักวัชระเองก็ดูคล่องแคล่วเสียเหลือเกิน นำทางสวีชิงตรงไปยังกรมดูแลจัดการของสถานที่แห่งนี้เช่าแผงมาแผงหนึ่งตั้งป้ายไม้ขนาดยักษ์ย้ายขึ้นมาแผ่นหนึ่ง ไม่จำเป็นต้องให้สวีชิงทำอะไรบรรพจารย์สำนักวัชระควบคุมเหล็กแหลมสีดำจัดการตวัดเขียนอักษรสี่ตัวลงไป สัตว์แผ่นลวงคน สวีชิงมองผาดหนึ่งก็เลิกคิ้วขึ้นไม่พูดอะไรขัดสมาธินั่งลงเฝ้ารอเงียบๆจ้องมองคนสัญจรไปมาในถนนการค้าแห่งนี้ รออยู่ครู่หนึ่งคนที่เดินผ่านส่วนใหญ่เพียงชำเลืองมองที่ตั้งใจมองจริงๆแทบไม่มีสิ่งนี้ทำให้สวีชิงรู้สึกหมดความอดทน นายท่านอย่าเพิ่งร้อนรนทำได้แน่นอนข้ารู้ซึ้งและมีความมั่นใจต้องรู้ด้วยว่าในอดีตข้าไปตลาดมืดมามาก หาของเช่นนี้โดยเฉพาะและของพวกนี้ก็ไม่พบบ่อยข้าเชื่อว่าคนที่เป็นเช่นเดียวกับข้าก็คงมีไม่น้อยเช่นกัน บรรพจารย์สำนักวัชระรีบร้อนเอ่ยปากเขาไม่ทันสังเกตว่าเจ้าเงาที่อยู่ข้างๆอันที่จริงแอบหรี่เนตรเงาอย่างระมัดระวังมาตั้งแต่ต้นแล้วจ้องที่เขาเขม็งราวกับเผชิญหน้าศัตรูตัวฉกาจ ขณะเดียวกันก็กำลังเรียนรู้อย่างรวดเร็วหลังจากได้ยินคำพูดของบรรพจารย์สำนักวัชระมันก็เหมือนจะเข้าใจกระจ่างราวกับได้เรียนรู้อะไรมาอย่างไรอย่างนั้น สวีชิงพอได้ยินก็ไม่พูดดวงตาปิดลงแล้วเวลาก็ไหลผ่านท่ามกลางความร้อนรนของบรรพจารย์สำนักวัชระผ่านไปหนึ่งชั่วก้านธูปจู่ๆดวงตาบรรพจารย์สำนักวัชระก็เปล่งประกายสวีชิงเองก็สังเกตเห็นลืมตาขึ้นมา และเห็นผู้บำเพ็ญร่างสูงใหญ่ในชุดคลุมดำทั้งตัวรูปร่างไม่ชัดเจนมาหยุดยืนอยู่หน้าแผงของสวีชิงสายตาไปหยุดอยู่ที่อักษรสี่ตัวบนกระดานไม้ ลวงอย่างไรเสียงแหบพร่าดังลอดออกมาจากในชุดคลุม สวีชิงไม่พูดพร่ำทำเพลงโยนแผ่นหยกชิ้นหนึ่งออกมาขณะเดียวกันก็ล้วงเอาพัดอาวุธเวทออกมาวางไว้ข้างๆกดมันไว้ด้วยมือข้างเดียว คนชุดคลุมดำคนนั้นรับแผ่นหยกไปเมื่ออ่านอย่างละเอียดก็นิ่งเงียบ เนื้อหาในแผ่นหยกคือสิ่งที่บรรพจารย์สำนักวัชระทำขึ้นด้านในบรรยายสรรพคุณของพัดอาวุธเวทนี้เอาไว้ครบถ้วนโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องที่ของสิ่งนี้เป็นเพียงเปลือกนอกแต่ไม่ส่งผลกระทบกับการใช้งานยิ่งไปกว่านั้นยังตรวจสอบถึงปัญหาได้ยากด้วยมีเพียงจุดเด่นที่จะแตกหักเองเมื่อใช้แรงมากเกินไปในยามวิกฤต มองจากเนื้อหาในแผ่นหยกแล้วก็เหมือนว่าวัตถุประสงค์ที่อาวุธนี้ถูกหลอมขึ้น เพื่อนำมาหลอกลวงคน ราคามาตรฐานไม่เกินจริงยิ่งไปกว่านั้นอาวุธเวทนี้ก็น่าสนใจดีคนชุดดำครุ่นคิดและดูตื่นเต้นมากสุดท้ายก็ล้วงตัววิญญาณออกมาปึกหนึ่งยื่นให้สวีชิง สวีชิงยกมือขึ้นรับสะบัดชายเสื้อพัดอาวุธเวทก็ร่อนไปที่มือคนชุดดำคนนั้นอย่างรวดเร็วจากมือที่ยื่นออกมามองออกว่านี่เป็นผู้บำเพ็ญหญิงสาวคนหนึ่ง นางรับพัดไปสำรวจดูพึงพอใจมากรีบร้อนเดินจากไป พอเห็นว่าขายได้จริงๆสวีชิงก็ดูพึงพอใจมากบรรพจารย์สำนักวัชระข้างๆเองก็ถอนใจโล่งส่งเสียงต่ำลอดออกมา นายท่านวางใจเถิดข้าเข้าใจคนประเภทนี้มากของของพวกเราเป็นอาวุธเวทเฉพาะทางในสายตาคนทั่วไปไม่มีค่าใดแต่ในใจคนบางกลุ่มสิ่งนี้เป็นถึงสตราแผลลวงคนยิ่งไปกว่านั้นยังหาได้ยากด้วยจะป้องกันก็ไม่ได้หากหาวิธีให้ศัตรูนำของเล่นนี้ไปใช้ได้จะต้องเล่นงานกระทั่งทีว่าอีกฝ่ายตายไปอย่างไรก็คงไม่รู้ด้วยซ้ำไม่เลวสวีชิงชมขึ้นมาประโยคนี้ทำให้บรรพจารย์สำนักวัชระตื่นเต้นแอบคิดว่าในที่สุดหนึ่งคำก็เปลี่ยนเป็นสองคำเสียที่นี่อธิบายได้ว่าในที่สุดเขาก็เอาตัวรอดสำเร็จแล้ว และการพิจารณาของเขาก็ถูกต้องคนในตลาดมืดไม่ได้มาซื้อของให้ตนเองใช้จริงๆในนี้มีอยู่มากมายที่มีเรื่องราวของตนเองสำหรับพวกเขาแล้วสิ่งของลวงคนเฉพาะทางเช่นนี้ไม่ใช่สิ่งที่เห็นได้บ่อยๆดังนั้นเพียงไม่นานสวีชิงก็พบกับลูกค้ารายที่สองคนผู้นี้เหมือนจะไม่ใช่เผ่ามนุษย์เป็นต่างเผ่าหลังจากตรวจสอบแผ่นหยกของสวีชิงก็ซื้อกลับไปสามชิ้นทันทีโดยไม่ลังเล ตอนที่แสงสายันของวันนี้ลาลับอาวุธเวทแปดชิ้นที่สวีชิงเตรียมมาก็ถูกขายออกไปจนหมดเกลี้ยงเช่นนี้ เมื่อเห็นว่าขายไปพอสมควรแล้วสวีชิงก็เก็บแผงเดินอยู่ในถนนการค้าเตรียมออกไปหานายกองแล้วกลับสำนัก แม้เวลานี้จะพลบค่ำแต่สีท้องฟ้าที่ค่อยๆมืดลงผู้บำเพ็ญที่ไปมาในถนนการค้าก็มีมากยิ่งขึ้นสวีชิงเดินไปพลางสอดส่องแผงที่อยู่รอบๆจู่ๆสายตาเขาก็จ้องเพ่งหยุดฝีเท้าจากนั้นเดินไปยังแผงข้างๆร้านหนึ่ง บนแผงนี้ไม่มีของอะไรวางไว้มีเพียงป้ายไม้ข้างๆสลักอักษรเอาไว้สองตัวดึงดูดความสนใจของสวีชิง ลูกกลอนวิญญาณ เจ้าของแผงเป็นคนชุดดำเช่นกันมองไม่ออกว่าเป็นชายหรือหญิงใบหน้าสวมหน้ากากผีร้ายเอาไว้สังเกตเห็นสวีชิงเดินเข้ามาถามไถ่เขาก็เงยหน้าขึ้นจ้องมองเย็นชา หนึ่งแสนก้อนหินวิญญาณต่อเม็ด สวีชิงเลิกคิ้วเขารู้ว่าลูกกลอนวิญญาณแพงมาก สิ่งนี้ไม่ว่าจะการหลอมสตราหรือการเปิดช่องเวทของวิชาฝึกบำเพ็ญเฉพาะทางหรือกระทั่งวิชาชั่วร้ายอื่นๆก็ล้วนต้องการทั้งสิ้นแต่ราคาเช่นนี้ถ้าไม่ใช่คุณภาพที่ได้มาตรฐานก็คงจะไม่คุ้มค่าเท่าไหร่นัก เหมือนจะเดาความคิดของสวีชิงได้เจ้าของแผงจึงเอ่ยขึ้นเสียงเรียบ คุณภาพได้มาตรฐานล้วนใช้วิญญาณสร้างฐานมาหลอม สวีชิงครุ่นคิดถ้าหากใช้วิญญาณสร้างฐานมาหลอมยิ่งไปกว่านั้นถ้ามีปริมาณจำนวนมากถือว่ามีส่วนช่วยในการเปิดช่องเวทของเขาอยู่โดยเฉพาะเขาในตอนนี้ที่ขาดอีกเพียงสิบเอ็ดช่องเวทก็จะจุดไฟชีวิตดวงที่สามได้ สำหรับสวีชิงแล้วยังดูร้อนใจอยู่บ้างจึงโยนตั๋วหินวิญญาณออกมาม้วนหนึ่งเจ้าของแผงเหลือบดูจากนั้นก็โบกมือเอากล่องหยกกล่องหนึ่งออกมา สวีชิงรับมาเปิดออกหลังจากชำเลืองมองม่านตาก็หดลงเล็กน้อย เป็นวิญญาณสร้างฐานจริงๆยิ่งไปกว่านั้นยังเป็นวิญญาณสร้างฐานของเผ่าสิงซากสมุทรด้วยด้านในมีวิญญาณรวมปราณบางส่วนปนอยู่และก็เป็นเผ่าสิงซากสมุทรด้วยเช่นกัน สวีชิงมองเจ้าของแผงผาดหนึ่งอย่างพินิจไม่เห็นกลิ่นอายของนายกองบนตัวอีกฝ่ายเช่นนั้นถ้าหากลูกกลอนวิญญาณทั้งหมดของคนผู้นี้เป็นเผ่าสิงซากสมุทรล่ะก็มีความเป็นไปได้ว่าจะเป็นผู้บำเพ็ญเจ็ดเนตรโลหิต และมีเพียงเจ็ดเนตรโลหิตเท่านั้นที่เวลานี้จะมีวิญญาณของเผ่าสิงซากสมุทรมากมายขนาดนี้ ยังมีอีกเท่าไรสวีชิงถามขึ้นยกมือขวาเหมือนไม่แยแสแต่ก็เคาะๆอยู่บนเหล็กแหลมสีดำในอก มีอีกเยอะเจ้าของแผงเงยหน้ามองสวีชิงอย่างเย็นชา สวีชิงครุ่นคิดผ่านไปหลายอึดใจก็ตัดสินใจเด็ดขาด ข้าต้องการสี่สิบเมตร พอคำนี้ออกไปเจ้าของแผงเองก็ตกตะลึงความเย็นชาหายไปลมหายใจหอบทีลังเลขึ้นอย่างชัดเจน ข้าทางนี้ไม่ได้มีมากถึงเพียงนั้นเจ้ารอข้าครู่หนึ่งข้ายังมีเพื่อนคนอื่นอีกพวกเรารวมกันเสียหน่อยก็น่าจะพอได้แต่ข้าซื้อมากถึงเพียงนี้พวกเจ้าก็ควรจะแถมให้ข้าหน่อยสวีชิงเอ่ยอย่างตั้งใจ เจ้าของแผงเองก็เป็นคนสบายๆพอได้ยินก็พยักหน้าในแขนเสื้อบีบแผ่นหยกเริ่มสื่อเสียงผ่านไปไม่นานรอบด้านก็มีผู้บำเพ็ญที่แต่งตัวเหมือนกับเขาอีกห้าหกคนตรงเข้ามาหลังจากมาถึงก็พิจารณาสวีชิงตั้งแต่หัวจรดเท้า ด้านในมีผู้บำเพ็ญร่างสูงใหญ่คนหนึ่งกลิ่นอายบนตัวค่อนข้างแข็งแกร่งจ้องสวีชิงก็ค่อนข้างนาน สวีชิงเองก็มองพวกเขา ผ่านไปครู่หนึ่งผู้บำเพ็ญร่างสูงใหญ่นี้จึงหัวเราะเสียงทุ้ม ยอดเขาลำดับเจ็ด ยอดเขาลำดับหนึ่งสวีชิงเอ่ยขึ้นอย่างสงบ ผู้บำเพ็ญร่างสูงใหญ่พอได้ยินก็ยิ้มอีกครั้งไม่ถามอะไรอีกโบกมือล้วงถุงเก็บของใบหนึ่งออกมาโยนไปทางสวีชิง สี่สิบสามเมตร เมื่อสวีชิงรับไปก็ตรวจสอบเสียรอบหนึ่งจากนั้นจึงส่งหินวิญญาณที่ได้มาจากการขายอาวุธเวทหันหลังเดินจากไป จนกระทั่งเขาเดินจากไปคนชุดดำเหล่านี้ก็นั่งย่อตัวลงอยู่ด้วยกันมองทิศที่สวีชิงเดินห่างออกไปเจ้าของแผงแรกสุดหนึ่งในนั้นคนก็เอ่ยเสียงเบาขึ้นมา ศิษย์พี่สองเจ้าเด็กยอดเขาลำดับเจ็ดคนนี้เป็นใครกันรางวัลของสำนักยังไม่ออกมาเลยเขาทำไมถึงมีเงินมากถึงเพียงนี้ พูดยากพวกยอดเขาลำดับเจ็ดแต่ละคนก็ชอบปิดซ่อนกันเสียเหลือเกินกลับไปพวกเราก็ตรวจสอบเสียหน่อยมีเงินมากขนาดนี้ไม่แน่ว่าอาจจะต้องการคนคุ้มกันก็ได้ใช่หรือไม่ถึงตอนนั้นให้เขาจ่ายเงินก้อนใหญ่เพื่อจ้างเราทั้งปีก็พอ ช่วงนี้พวกแพะตัวอ้วนยิ่งน้อยๆอยู่เชื่อได้เลยว่าเขาจะต้องจ้างพวกเราอย่างใจกว้างแน่นอน ยังไม่พูดเรื่องนี้แล้วกันพวกเรารีบขายของทิ้งเธอสงครามใกล้จะสิ้นสุดแล้วถ้าขายหมดครั้งนี้ก็น่าจะไม่ต้องออกไปทำสงครามต่อแล้ว
ขอบคุณสำหรับการรับฟัง ถ้าสนุก อย่าลืมคอมเมนต์ว่าสนุก